สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับพัดจอมพดูอย่างเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้ครับ มาช่วยงาน ที่บ้านนันนะครับผม ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับผม ต้องช่วยงานให้เสร็จก่อนนะครับผม โอ้โห เมื่อเช้านะครับผม เราตักกิ่งไม้นะครับผม เพื่อที่ ใบไม้มันจะไม่บัง ต้นอะโวคาโดนะครับผม เราจะปลูกอะโวคาโด ตอนนี้ก็คือขุดหลุมกันเสร็จแล้วนะครับผม เหลือแค่ถมดินแล้วก็ทำรั้ว อะไรนะ ลวดหนาม นะ นี่ มาส่งขึ้นมา ดีมาก ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ ก็ใส่ลงไป จะเต็มรถแล้วนะครับผม ก็ ขนมาเลย จะเต็มคันรถแล้วครับผม เมื่อกี้ขนไปแล้วนะครับผม คันหนึ่ง นะ ไม่หนัก ดีมาก โอ้โห จะเต็มคันรถแล้วครับ ส่งขึ้นมาเลย เดี๋ยวผมจะ มีคน เรียงเองนะครับผม ตรงนี้ยังว่างอยู่ ถ้าถามว่าจาวาดูหายไปไหนนะครับผม จาวาดูอยู่นี่นี่เอง <laughs> มาอยู่บ้านเพื่อนนะครับผม ไม่ได้กลับบ้านนานแล้วครับผม ไม่รู้ว่าพ่อแม่ถามหาหรือเปล่า <laughs> ผมว่าไม่ถามหาแน่นอนครับผม พ่อแม่เข้าใจนะครับผม ใกล้จะเต็มแล้วนะ เหลืออีก หน่อยนึง ส่งขึ้นมาครั้งนี้ โคลอเนาะ เสียบอย่างเนี้ย เสียบ อย่างนี้ โอ้โห กิ่งไม้มันมีลวดหนามเยอะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ ใส่กิ่งไม้ก่อนผมไม่สามารถถ่ายได้นะครับผม นะ โอเค ครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับผมเราจะขนไปน่าจะ 2-3 เที่ยวนะครับผมนี่ ที่เราตัดต้นไม้นะครับผมต้นไม้พวกนี้นะครับผมที่อยู่ข้างๆบ้านนี้นะครับผม นี่โอ้โหตากแล้วแบบ มันสบายตาดีครับผม ก็จะประมาณนี้นะ โอเค พร้อม จัดไปคนขยัน ขยันจริงๆ โอ้สูงมาก คนไปเยอะมากเลยไหวไหมนะ เนี่ยไม่กลัวมันตกอ่ะ อ๋อจะมัดเชือกอีกทีหนึ่งนะครับผม มา โอเค เราจะไปทิ้งกันเลยนะครับ เดี๋ยวต้องรอ เชือกก่อน เราจะมัด มัดเดินแล้วอคิบูเจ โอเค มัดคนเดียวน่าจะได้อยู่ ผมว่าได้อยู่นะ มาพี่นี่ เดี๋ยวจิ้วจ่าบ้านนั่นแหละ จิ้วจ่า นี่แหละ ผมจะเป็นคนดูนะครับผม จะเป็นคนดูอย่างนี้ครับผม ผู้ตรวจ ผมจะเป็นผู้ตรวจงานนะฮะ โอเค เราจะมัดเชือกแล้วก็จะเอาไปทิ้งกันนะครับผมพร้อม เราจะเอาไปทิ้งกัน Let's go นี่ พี่ชายนันก็ไปทิ้งรอบหนึ่งแล้วนะครับผม โอเคเราไปกันต่อเลย เราจะไปทิ้งที่ไหนนะ
ทิ้งที่ข้างทางครับ
เพราะว่าเราทิ้งเศษใบไม้อันนี้ มันดีนะครับผมไปทิ้งข้างทางมันจะย่อยกลายเป็นปุ๋ยนะครับผม มันก็อยู่นานๆเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นดินมันไม่เหมือนเศษกระดาษหรือว่าเศษถุงพลาสติกนะครับผม ถ้าเป็นถุงพลาสติกหรือว่า ถุงขนมอันนี้มันย่อยยากนะครับถ้าเราไปทิ้งข้างทางมันดูไม่ดีนะครับผม แต่ถ้าเป็น อะไรนะ เศษใบไม้หรือว่ากิ่งไม้อย่างนี้ผมว่าดีนะครับ เข้ม เราไปกันเลย ว้าว Let's go let's get คือแบบบรรยากาศดีมากเลยครับ โคตรที่สุดนะครับ อากาศมันจะเย็นๆอากาศมันก็จะเย็นๆหน่อย ฝนตกเพิ่งหยุด
ไม่เนาะไม่เนาะ
เมื่อไหร่นะ
ไม่เนาะ
อ๋อ พรุ่งนี้เราจะทำ ถมดินนะ ตามไปดูที่ช่องนันกันเลยนะผม
ต้มดินอะไรอ่ะ
นะ
ต้มดินอะไรอ่ะ
ถมดิน
วันนี้แหละ
เสาไง วันนี้เหรอ
วันนี้แหละ
อ๋อโอเคไปดูกัน นะครับผมตอนนี้คือเราต้องเตรียมเศษใบไม้กิ่งไม้พวกนั้นออกให้หมดก่อนนะครับผม
ใช่ครับ
นะไปดูกัน ประมาณนี้แหละครับผม
อ่า <clears throat> น้อยคล่องด้วยอะไร
ฮะ
น้องไม่ค่อยคล่องนะ
ไม่ค่อยคล่องเหรอ
ใช่
อ๋อคือไม่ค่อยได้ขับใช่ไหม
ครับสวัสดีครับออโต้ครับ
อ๋อ
อันนี้กระปุก <laughs> คุณนั่งก็ใจถึง
คือคนนั่งนี่มันมีแค่สองคนนี่เหรอ
ใจถึงอย่างเดียว
ครับผม อากาศช่วงนี้นี่เย็นสบายครับหายใจเต็มปอดดีครับผมถ้าอยู่ในเมืองนี่นานถ้าอยู่ในเมืองนี่หายใจเต็มปอดไหมหรือว่ายังไง หายใจดีกว่าอยู่ใน
มันจะคนละวิวครับมันหายใจมันก็เต็มพอแหละแต่มันไม่ค่อยสดชื่นนะครับ
แบบนี้หรือเปล่า อ๋อ นะครับ ท่านผู้ชมน่าจะได้ยินนะ <laughs> หายใจไม่ค่อยสดชื่นนะอยู่ในเมืองครับผมจะได้กลิ่นควันหรือว่ากลิ่น รถอะไรนั่นน่ะ นะ
ห้องอยู่ห้องแอร์
อ๋อ อยู่ห้องแอร์ก็ไม่เหมือนอยู่บนดอยเหมือนกันนะเนาะ อยู่บนดอยนี่
เย็นแต่เย็น เย็นคนละแบบครับ
อ๋อ
แต่ว่าดีไหมก็ดีนะ
โอ้ไปทิ้งไกลมากเลย
เลิกตลอดเจอเนี่ย
นู่นเนี่ยอ๋อเราจะไปทิ้งไกลหน่อยนะ นี่ดูวิวข้างหน้าครับ โอ้โห สดใสมากครับผม เดี๋ยวให้ดูวิวชัดๆเลยนะครับผม สวยงามมากครับผม สองข้างทางนี่ สวยงาม คนก็หล่อวิวก็สวยครับ ไม่อยากจะพูดเลยครับ
พูดเองโม้เอง
พูดเองมองเอง ไม่ได้หล่อที่หน้าตานะมันหล่อที่จิตใจ มันหล่อที่ใจใจเราหล่อนะครับผมหน้าตาจะไม่หล่อแต่ใจเราหล่อนะครับ โอเคไปดูกันที่เราจะไปทิ้งกันว่าเราจะไปทิ้งจุดไหนกันนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ มาถึงจุดที่เราจะทิ้งขยะกันแล้วนะครับผม อ๋อ จัดไป มา เราทิ้งกันเลย นี่คือ อันนี้คือรอบสุดท้ายครับผม ต่อไปเราจะมาถมดินนะครับผม ถมดินใส่รูนะครับผม อ๋อ หลุม ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่คือไปกลับรถนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทิ้งรอบสุดท้ายกันนะครับผม นี่ ต่อไปเราก็จะถมดินตรงนี้นะครับผม รอให้ขากลับก่อนนะครับผม นี่ โอ้ ลงไปข้างล่างนู่นด้วยนะครับผม มดแดงเยอะมาก โอเค รถมาแล้วครับผม Let's go. ไป ครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงแล้วครับผม ไปทิ้งเศษใบไม้กิ่งไม้กันเสร็จแล้วนะครับผม ต่อไป เราจะมาเอาดินใส่รูนะครับผม ใส่หลุม นั่นแหละ โอเค โอ้ ผมไม่สามารถถ่ายได้ครับ ก็จะถ่ายให้ดูประมาณนี้แหละครับผม มีทั้งหมดประมาณ 100 รูนะครับผม 100 หลุมนะครับผม ลงไปข้างล่างนู่นนะครับผม ไปฝั่งนู้นด้วย